อ้าวสวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมบอยเศรษฐีนาคราชนะครับนี่จะพามาดูที่ติดริมภูเขาเลยภูเขาอยู่ข้างหลังผมนี่สวยๆเลยไร่ละสองแสนเก้าเออไร่ละสองแสนเก้านี่นี่นี่กำลังตัดหญ้าเลยนู่นอยู่ตรงนู้นนะครับเดี๋ยวผมบอยเศรษฐีนาคราชพาไปดูแล้วกันอ่าตามมาแล้วกันจะเมื่อปิดหนีไปไหนนะครับที่สวยๆนี่ไหมเขาล้อมรั้วกันหมดแล้วข้างนี้ก็เป็นรั้วคาวบอยเนี่ยข้างนี้ข้างหลังผมเนี่ยรั้วคาวบอยเนี่ยเนี่ยส่วนข้างนี้ก็เป็นรั้วลวดหนามนี่ยันสุดท้ายเลยอ่าพี่ชายใจดีก็ซื้อเหมาไปหมดแล้วอ่ะไปเดี๋ยวผมพากลับกล้องไปดูว่าเป็นไงกันบ้างตามผมบอยเศรษฐีนาคราชมาเลย อ่ะเนี่ยครับเห็นไหมครับภูเขาจริงๆไฟฟ้าเห็นไหมพึบพับเลยนี่ตีนภูเขาเลยอันนี้ก็จะเป็นรั้วแปลงนี้รู้สึกว่าที่ล้อมรั้วนี่ก็เกือบ เกือบสามไร่เหมือนกันนะเนี่ยตีไปสามไร่แล้วกันเนาะนี่ส่วนอันนี้สามไร่ใช่ไหมที่ผมยืนอยู่เป็นถนนสาธารณะส่วนแปลงนี้ก็ขายไปหมดแล้วทีนี้ผมจะพามาดูแปลงข้างๆรั้วนี่เออ <coughs> มันห้าไร่มีสองแปลงห้าไร่กับเจ็ดไร่นะห้าไร่กับเจ็ดไร่โฉนดคุดแดงด้วยซื้อปุ๊บโอนปั๊บเอาโฉนดกลับบ้านไปเลยไม่ต้องรออะไรมาก ไปเดี๋ยวเราไปเดินดูกันนะครับหน้ากว้างกับตีไว้ห้าสิบเมตรแล้วกันนะ อ่าลึกนี่ก็ประมาณสักสองอ่าสามร้อยกว่าเมตรนะสามร้อยสี่ร้อยประมาณนั้นเลยนะน้ำไม่ท่วมนะครับผมรีวิวยี่สิบเก้าตุลาคมอ่ายี่สิบเก้าตุลาคมจะช่วงสิ้นเดือนตุลาละฝนมาแล้วนี่เห็นเขาว่าพายุมาอีกแล้วนะครับแต่น้ำก็ยังไม่ท่วมอยู่ดีอ่ะเนาะ ไปเดี๋ยวผมพาเดินไปดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับวันนี้ก็ให้เขามาตัดหญ้านะตัดยงตัดหญ้าให้เรียบร้อยเลยจะได้ดูแบบเขียวขจีอ่าจะได้ดูสวยๆเลย ไปเดี๋ยวพาไปเดินดูครับ อันนี้ผมมาด้านข้างนะ ข้างหน้ามันติดสาธารณะนะครับ <coughs> อันนี้ผมมาอยู่แปลงข้างๆแปลงเล็กๆนะครับ แถวนี้มันก็มีอยู่ประมาณ โอ้เป็นสิบแปลงเหมือนกันนะมันหมดละนี่เห็นไหมขออนุญาตอีกแล้วพี่ชายใจดีปลูกบ้านไปหมดแล้วนะอ่าแถวนี้เขามีบ่อน้ำบ่อน้ำอะไรกันเต็มไปหมดเลยนะอยู่ที่เลาขวัญลืมบอกเลยอยู่ที่เลาขวัญกาญจนบุรีช่วงนี้มันอาจจะมีเลาขวัญบอกว่าน้ำท่วมบ้างมันท่วมเป็นบางจุดนะมันล้ำป่ามันไหลหลากแต่แถบนี้ไม่มีนะครับไม่มีไม่มีเป็นบางช่วง ไปเดี๋ยวผมพาไปดูแปลงที่ผมกำลังพูดถึงนะว่าเอ๊ะไอ้ สองไม่ใช่สองดิไอ้ห้าไร่มันเป็นไงบ้างอ่ะห้าไร่กับเจ็ดไร่มันอยู่ติดกันเลยนะครับไร่ละสองแสนเก้า เดินไปเดี๋ยวคุยกันไปแล้วกันเนาะไอ้ห้าไร่เนี่ยขายอยู่ หนึ่งจุดสี่ห้า ล้านเออส่วนเจ็ดไร่เนี่ยขายอยู่ หนึ่งจุดเก้าห้า ล้านอ่ามันต่างกันแค่จำนวนเท่านั้นแหละ นี่มันติดรั้วขาวเลยนะจากตีนภูเขาเลยไอ้ตรงเสาไฟเห็นไหมนั่นคือถนนสาธารณะอ่า ไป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 ดูกันว่าเป็นไงบ้างดินแถวนี้ไม่ใช่ดินทรายนะเป็นดินมันปูนะครับเขาเรียกว่าดินมันปูหรือดินแถวโคราชเขาเรียกกันอย่างนี้นะเป็นดินค่อนข้างจะมีส่วนผสมของ ทรายบ้างนะแต่ก็ไม่มีทรายเลยแล้วก็ไม่ได้ร่วนทักทีเดียวนะครับ นี่ไปเดินลัดเลาะกันไป น่าจะตัดเสร็จสักเย็นๆนะครับ ฝนมันเยอะครับฝนมันชุกไงตัดเท่าไหร่มันก็ขึ้นนะเนาะนี่นี่นี่ท่านเห็นรถไถไหมรถตัดหญ้าหน่อยอยู่ตรงนู้นนู้นอ่านั่นแหละ ไปเดี๋ยวเราไปเดินดูกันนะพูดมากเดี๋ยวจะไม่เห็นที่กันสักที แถวนี้ส่วนใหญ่เขาก็ปลูกข้าวโพดปลูกพืชพันธุ์การเกษตรกันนะเนาะ เลาขวัญกาญจนบุรีแปลงนี้นี่ห่างจากกรุงเทพประมาณร้อยสิบกิโลนะประมาณนะร้อยสิบกิโลนะครับ มาไม่ไกลหรอกครับมาเอาไงแปลงนี้มาอยู่ติดอำเภออู่ทองสุพรรณน่ะนะมาทางเส้นกำแพงแสนก็ได้มาทางเส้นสุพรรณบุรีก็ได้นะมาได้หลายเส้นเลย นี่ ให้ดูก่อน เอาง่ายๆเลยนะดูแบบไม่ต้องงงเลยนะ เลาะรั้วขาวเนี่ย ไปถึงธงชมพูเห็นไหม ธงชมพูนั่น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 ปลิวสวายอยู่นะอันนั้นรถไถใช่ไหมเนี่ยแปลงนี้คือ ห้าไร่ ไอ้ขอโทษนะฮะแปลงนี้คือเจ็ดไร่เจ็ดไร่เนี่ยหนึ่งจุดเก้าห้าล้านแล้วแปลงตรงแต่ตรงธงธงชมพูเนี่ยไปถึงตรงนู้นน่ะน่ะตรงเสาไฟตรงนู้นน่ะนั่นคือห้าไร่เออมีสองแปลงเนี่ยมันก็จะโล่งๆอย่างนี้เลยท่านดูบรรยากาศตามผมนะใครซื้อแล้วก็เหมือนได้อยู่ในหุบเขาเลยอ่ะ อ่าน้ำป่าไหลหลากแถวนี้ไม่มีผ่านนะครับ ยันสุดต้นตาลเลย สุดต้นตาลนะนี่นี่ให้ดูบรรยากาศ ท่านดูนะเดี๋ยวจะหาว่าโดดเดี่ยวเดียวดายนะมีเพื่อนบ้านด้วยนี่ให้ดูบรรยากาศโดยรอบหมุนสามร้อยหกสิบเลย เหมาะปลูกป่าเหมาะซื้อเก็บไว้ก่อนนะครับซื้อไว้ก่อนประปายังมาไม่ถึงนะประปายังมาไม่ถึงต้องบอกไว้ก่อนนะครับต้องเจาะบาดาลเอาเองนะครับแต่ประปายังมาไม่ถึงที่ข้างๆพี่ชัยใจดีเขาเจาะแล้วก็เจอน้ำอ่ะเนาะ หลายที่เขาก็เจาะกันก็เจอกันนี่เป็นไงล่ะ หนึ่งจุดเก้าห้า ล้านเจ็ดไร่ปลูกทุเรียนได้นะครับแต่ผลผลิตจะดีหรือเปล่าไม่รู้นะปลูกได้นะครับเขาปลูกกันเยอะแต่จะอร่อยหรือเปล่าผมไม่รู้ นี่เดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อน ให้ดูขอบเขตก่อนเดี๋ยวมาหลอกสายตา ไปดูความกว้างของห้าไร่ก่อน ห้าไร่กับเจ็ดไร่ก่อนเป็นไงบ้างเออตรงรถไถอะท่านเห็นไหม ตรงรถไถอะนั่นแหละคือส่วนกั้นระหว่างห้ากับเจ็ด เจ็ดตรงที่ผมยืนห้าคือตรงนู้นอ่าชอบจำสลับกัน ส่วนแปลงริมในนั้นขายไปหมดแล้วอ่า แถวนี้มันอยู่ใกล้ๆโรงฟักไข่นะอาจจะมีกลิ่นอาหารบ้างแต่ไม่ได้เยอะนะครับไม่ใช่โรงฆ่าไก่นะเป็นโรงฟักไข่นะครับ นี่ อันนี้เขายังตัดไม่เตียนนี่ยังตัดไม่เตียงถ้าเตียนแล้วก็สวยงามเลยก็ลองดูราคาเรียวกันเลยไร่ละสองแสนเก้าใครชอบก็ลองดูหรือใครจะเหมาสองไร่ก็ว่ากันไปนะครับเนี่ยให้ดูบรรยากาศผมบอกแล้วนะอยู่ถึงต้นตาลเลยเขตสุดท้ายอ่ะนะเนี่ย ถือว่าโอเคเลยนะผมว่าโอเคบรรยากาศนะ อ่ะโอเคคร่าวๆแค่นี้พอนะครับ คุดแดงนะบอกไปแล้วเนาะ สูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณสักเจ็ดสิบแปดสิบเมตรประมาณนั้นนะนะ อ่าก็จะได้ชมบรรยากาศอย่างนี้เลยภูเขาลูกอันนี้เป็นภูเขาเดี่ยวๆนะ อ่ะชอบแล้วก็ทักทายมาแล้วกันจากผมบอยเศรษฐีนาคราชชอบก็ทักมาเนาะไปแล้วนะโชคดีมีความสุขนะครับสวัสดีสวัสดีครับ